อ้าววันนี้มีข่าวดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะฮะกับครอบครัวของท่านอดีตนายกชวนนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็คุณภักดิพรนะครับซึ่งวันนี้ลูกชายนะครับที่หลายท่านรู้จักกันดีนะครับนี่นะครับน้องปลื้ม น้องสุรบถหลีกภัยนะครับวันนี้ก็ได้เข้าพิธีหมั้นนะฮะกับน้องทับทิมหรือว่าคุณมาริกาจงวัฒนานะครับ ที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์นะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะแขกเรือไปกันนะฮะระดับอดีตนายกก็มีคุณชวนมีคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคนะฮะท่านมารุตบุญนาคเป็นประธานนะครับนี่คนเก่าคนแก่ของพรรคประชาธิปัตย์เลยนะครับ
ครับ
คุณพิชัยรัตตกุลนะฮะ คุณจุรินทร์นี่คุณคุณพิชัยนะฮะ แล้วก็มีนี่ก็เป็น ทับทิมนะฮะ
ครับ
สินสอดเนี่ยเป็นชุดทับทิมนะครับซึ่งเป็นชุดทับทิมเก่าของคุณภักดิพรของคุณแม่
ครับ
นี่ก็ต้องมีการการกั้นประตูเงินประตูทองนะฮะ
อือฮ
จะไปสู่ขอเจ้าสาวนี่
ึ
นะฮะ ตรงนี้แหละฮะ
ครับ
นี่
นี่เจ้าสาว
คุณทับทิมสวยมากนะอายุ ยี่สิบสี่ นะครับเป็นพิธีกรร่วมใน วี อาร์ Soul กับ น้องปลื้ม
อืม
โอ้โห ผู้หญิงนี่อยู่ในชุด ชุดเจ้าสาวชุดอย่างนี้แล้วมัน ดูสวยจริงๆนะ
ใช่
อืม
ดูสวยกว่าปกติโอ้โหเยอะมากนี่ฮะ
ครับ
โอ้
เจ้าสาวชื่อทับทิม สินสอดก็คือทับทิม
ทับทิม
อืม
นะฮะ
ทับทิมเก่าด้วยนะฮะ คุณชวนบอกว่าวันนี้คุณชวนก็ปลื้มเลยนะฮะบอกว่าตลอดเวลาที่เลี้ยงลูกชายคนนี้มาก็ตามใจเขามาตลอดแต่ตามใจแบบให้เขาคิดเอง
อืม
ตัดสินใจเองนะครับและปลื้มเนี่ยทำงานตั้งแต่เด็กนะฮะ ก็เชื่อมั่นว่าลูกชายเนี่ยจะสามารถดูแลและรับผิดชอบครอบครัวได้ แม้ว่ายังอายุยังไม่มากแค่ ยี่สิบห้า นะครับ คุณปลื้มนะฮะคุณสุรบทก็บอกว่าทำงานมามากกว่า
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ
เก้า ปีแล้วนะฮะ และช่วยเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับ
นะฮะมั่นใจว่าสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ครองคู่ชีวิตไปได้อนาคตยังอยากเป็นนักการเมืองนี่ฮะเพราะเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเพราะอาชีพนักการเมืองเป็นอาชีพที่ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้
ครับ อืม
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นวันฉลองพิธีมงคลสมรสนะฮะเดือนหน้านะครับ
ครับ
ครับ
นี่วันนี้ ทางด้านของ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะฮะ ก็เหมือนกันก็คือต้องพูดตามสโลแกนของ ทางรายการเขา วี อาร์ Soul นะฮะ
ขอสามคำเนี่ยเหรอ
ขอสามคำนะฮะ รู้สึกปลื้มจะบอกว่า ชั่วนิรันดร์
อะฮะ
ชั่วนิรันดร์โอ้โห
ใช่ ชั่วนิรันดร์น้องทับทิม รักที่สุด
ครับ
นะฮะ คุณชวนอะไรคุณชวนเล่นกับเขาด้วยนะ
เหรอ
คุณชวนคุณชวนนี่เป็นคนที่ติดตาม วี อาร์ Soul ทางคลิป YouTube ตลอดเวลานะ
อืม
ใช่แล้วก็แจ้งตลอดเวลาว่าตอนนี้มีจำนวนวิวแค่นี้แล้วนะลูกแค่นี้แล้วนะลูก
อืม เหรอฮะ
อืม
ว่างไง
แหม แล้วดูผลงานของลูกชาย
ว่าง อ่ะอ่ะโอเค